ผสมเทียมหมู ep สองเด้อพี่น้อง ep ที่แล้วนั้น มันมืดเนาะ ep นี้ก็เลยมาผสมอีกตัวหนึ่งให้เบิ่ง ตัวนี้เป็นตัวที่สอง เริ่ม มีอาการ ได้สองมือสามมือแล้วพี่น้องแต่ว่า มือนี้ เพิ่นนิ่งนิ่งแต่หมู่ว่านนี่แหละล่ะนิ่งหมู่ว่านนี่ตอนแรกเฮากะ ผสมมือนี้เนาะก็ล้างกินซะก่อน ยังบ่ทันได้อาบน้ำให้เพิ่นมื้อนี้ว่าผสมซะก่อนค่อยสิอาบให้เนาะ ล้างจิ้มเพิ่นซะก่อนเด้อพี่น้อง ล้างจิ้มก่อน การล้างจิ้มก่อนเพิ่นนิ่งแต่หมู่ว่านนี่แล้วล่ะ เดี๋ยว ว่า แม่กุ้งจะอัดรอบเดียวสองโดสเลย เพราะว่าเพิ่นนิ่งแต่หมู่ว่านนี่แหละ อันนี้ก็เอาลูกออกนม วันที่ ยี่สิบเจ็ด มื้อนี้ก็วันที่สองก็ครบเจ็ดมื้อ มื้อนี้เนาะ เบิ่งก่อนอาจจะ อาจจะผสมรอบเดียว สองโดสเลยก็ได้ เพราะว่าย่านเพิ่นลง เพิ่นเป็นหมูแม่เก่า บางเทื่อ ขึ้นเร็วลงเร็วเนาะพี่น้องเนาะ จะขึ้นเร็วลงเร็ว ว่าจิ้มเพิ่นมื้อนี้ก็ส่ง เป็นสี เหี่ยวๆจักหน่อยแล้วล่ะ อาจจะผสมเทื่อเดียวสองโดสเลย สเต็ปเก่าพี่น้องค่อยๆหมุน หมุน ปึ๊บแล้วก็หมุนล็อก ตึงๆโอเคได้แล้ว เดี๋ยวเพิ่นสิยาวจักหน่อยตัวนี้ เฮ็ดให้ตัวนี้ อ้าว ถ้ามีกินตัวผู้ซอยนี่สิดีเด้ จับสัตว์ง่าย มื้อนี้ก็ ดูล็อกอีก คือเก่า ไปเอามื้อเช้านี้ เอามาก็มาผสมเลย เฮ็ดให้มันแตกตัวกันเนาะ แต่ปกติเราก็ต้องเฮ็ดให้ อุณหภูมิปกติซะก่อนค่อยผสม แต่มื้อนี้ฟ้าว เกี่ยวเพิ่นก็เป็นหมุนหมุนออกเลยได้อพี่น้อง อ่าสเต็ปเก่า อาจสิเอาเข้าสองโดสพร้อมกัน โอ้ดูดเร็วมาก ค่ะฟองอากาศเพิ่นเบิดเฮาก็เอาอากาศเข้ามันเต็ม กดใหม่บัด หมดแล้ว สงสัยสิเอาเข้าโดสที่สองแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งแล้วแต่ความเหมาะสมเนาะอันนี้คือเพิ่นดูด ดูดเองบ่เหี่ยบ่หยังเฮาก็เอาเข้าพร้อมกันเลย เพราะเพิ่นก็ขึ้น แต่หมู่บ้านนี่แหละที่มีเพิ่นว่าเพิ่นนิ่งแต่หมู่บ้านนี่ อ่ะยิง ยิงยิงยิง แน่ มื้อนี้วันที่อะไรที่สอง รอบสัตว์เพิ่นก็ประมาณวันที่ยี่สิบสองเนาะถ้าเกิดบ่มีอาการก็ติด ใส่ระบบผสมเทียมนี่ ลดตลอดเนาะตั้งแต่ใดแต่ไรล่ะตั้งแต่เริ่มเรียกแต่แรก ช่วงปีแรกสองปีแรกอาจสิผสม ผสมโต แต่ว่าพอ ศึกษาเรื่องผสมเทียมเฮาก็ผสมเทียมมาตลอด เพราะว่าหนึ่ง เอ่อ ถ้าเกิดผสมโตนี่ก็สัดส่วนของแม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์เนาะมัน มันบ่ค่อยสมดุลกันบางเทื่อพ่อเพิ่นใหญ่แม่เฮาน้อยบางเทื่อพ่อเพิ่นน้อยแม่เฮาใหญ่มันก็ขึ้นกันบ่ได้ขึ้นกันยาก แล้วเพิ่นก็เลย เน้นผสมเทียมเพราะเฮ็ดเองเอาเฮาอยากผสมตอนใดก็สะดวกตอนใดบางเทื่อเอาน้ำเชื้อมา เอ่อทุ่มหนึ่งสองทุ่มเฮาก็ ผสม เองก็ได้หั้นนะอยู่ที่เฮาจับสัตว์การผสมเทียมนี่ ถ้าจับสัตว์บ่ได้ก็บ่ติดเด้พี่น้องเอ้ยต้องจับสัตว์ให้นิ่ง แล้วก็นิ่งก็ต้องอยู่ในเวลา ผสม นิ่ง นิ่งเช้าสมแลงนิ่มแลงนิ่งนิ่งแลงผสมเช้าเนาะ ถ้าเกิดเพิ่นพร้อม นี่อันนี้คือเพิ่นนิ่งแต่มื้อวานนี่ยามมื้อแลงแล้ว แม่กุ้งมาผสมช่วงมื้อนี้ก็ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงกว่าแล้ว ก็ใช้เวลามาโดนแล้วเพิ่นเข้าทีเดียวสองโดสเลย แล้วก็ค่อยมาเบิ่งอีกยี่สิบ มื้อ เพิ่นก็ ถ้าเพิ่นบ่ติดเพิ่นก็สิบ่มีอาการหยังดอก เอาลูกออกนมเจ็ดมื้อ ส่วนหลายก็สิประมาณนี้เนาะทางฟาร์มแม่กุ้งก็สิเจ็ดมื้อ จะบ่ค่อยโดน แต่ว่าเลี้ยงที่แรกนั่นก็มีบ้างเด้ เดือนหนึ่งสองเดือนก็บ่เป็นสัตว์ อืมเพิ่นยังห่วงกินอยู่เด้นี่ แม่พันธุ์มันก็ แล้วแต่โตได้พี่น้องบัดขึ้นบันไดก็กิน สิขึ้นสิลงก็กินคือเก่า มันก็อยู่ที่ บ่คือกันเนาะบางตัวจะบ่กิน เทให้ก็ดันออก แต่บางตัวก็จะกินเลี้ยงไป หลายแบบกับหลายอย่าง พี่น้องต้องศึกษาเบิ่งเอา เนาะเอาแบบว่าหลักสูตรคือกันนี่เป๊ะเป๊ะเป๊ะคือกันก็บ่ได้พี่น้อง เพราะหมูแต่ละตัวก็คือคนนี่ล่ะ คนก็ยังบ่คือกันเนาะ อัดเข้าไปสองโดสก็เลยอยากมีกระเฉาะแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง ทั้งโตลำโตเพิ่นยาวเฮาก็เลย หมดแล้วปิดก่อนบัดนี้ หมดแล้ว ขึ้นแต่หมู่ว่านนี่บ่ได้ผสม เพราะหมู่ว่านนี่ยาก จังถาเบิ่งอีกยี่สิบมื้อ เพิ่นสิติดอยู่บ่ เราเบิ่งท่าทางแล้วเพิ่นอยากลงแล้วล่ะ เพิ่นอยากอวยไปทางลงแล้ว ให้เพิ่นดันออกเอง ที่จริงแล้วเพิ่นพร้อมผสมแต่เมื่อวานนี่เมื่อวานนี่แม่ปรุงมะเกลือ ประมาณห้าโมงหกโมงแลง เพิ่นนิ่ง แต่ว่าบ่ได้ผสมเพราะว่า บ่ได้ไปเอาน้ำเชื้อ เวียกก็หลายก็เลยโอ้ เดี๋ยวไปเอาน้ำเชื้อตอนเช้าค่อยมาผสม พอไปเอามากอะนี่ล่ะ ก็ช่วงเพิ่น กำลังสิลง ก็เลยประมาณนี้เนาะนี่เฮาก็หมุนออก เรียบร้อย เข้าไปสองโดส ยังเบิ่งดูติดบ่ติด คันสิว่าง่ายก็ง่ายเด้พี่น้องคันสิว่ายากก็ยากเพราะว่า ถ้าเฮาขึ้นอยู่กับเฮาจับสัตว์เนาะ การผสมเทียมอยู่ที่เราจับสัตว์ถ้าเฮาจับสัตว์ ได้ ในเวลาที่เหมาะสมก็ติด แต่ว่าหมูตัวนี้นี่คือ เพิ่นนิ่งแต่หมู่บ้านนี่แล้ว แต่ ถ้าเกิดพร้อมผสมอีหลีก็คือ ประมาณ ไปเอาน้ำเชื้อมาก็สองสามทุ่มเฮามาผสมเนาะแต่ว่านี่คือบ่ได้ไปเอา มันค่ำ ถึงสิผสมโตเฮาบ่มีหมูแม่ไอ้พ่อพันธุ์ในฟาร์ม เฮาไปให้อ่าเพิ่นเอามาผสมก็ต้องเป็นตอนเช้าก็อยู่ในคาบลูกคาบดอกแต่ว่าการผสมโตนี่อาจสิติด เพราะว่ามันเป็นน้ำเชื้อสดเนาะ อันนี้มันก็น้ำเชื้อเทียม เฮาก็ อยู่ที่เฮาจับสัตว์ น้ำเชื้อสด สมโตนี่ถึงจะขึ้น เริ่มขึ้นกะติด สมยามใดกะติดขอต่อหมูเป็นสัตว์เนาะพี่น้องถ้าผสมตูแต่ว่า ก็คือแม่กุ้งเว้าล่ะ อ่า บางเทื่อนั่น หมูพ่อพันธุ์กับหมูแม่พันธุ์มันบ่สมดุลกันบางเทื่อหมูแม่พันธุ์เฮาใหญ่ หาพ่อพันธุ์มาใส่นี่ก็บ่ได้ บางเทื่อหมู หาพ่อพันธุ์มาใส่ก็บ่ได้มันเป็นพ่อพันธุ์ที่ใหญ่กว่าขึ้นขี่หมูเฮาก็ก็เจ็บหลังคือหมูแม่นี่มันมันใหญ่ อาจสิบ่ได้หมูพ่อพันธุ์ที่เหมาะสมก็เฮ็ดให้ บางเทื่อนั่นก็ขึ้นขี่ก็หลังหักหลังหยังก็ ก็เสี่ยงเนาะต่อหมูแม่พันธุ์เฮาก็หนึ่ง ก็เสี่ยงพร้อมละสองก็บางเทื่อนั่น เอ่อหมูพ่อพันธุ์นั่นไปผสมบ่แม่นของเฮาเนาะเฮาไปจ้างเพิ่นมานั่นก็บ่จักเพิ่นไปผสมตัวใดแน่ เกิดไปผสมฟาร์มที่เขาเจ้าเอ่อติดโรคมาก็มาติดใส่ฟาร์มเฮา อันนี้ก็เป็นข้อสำคัญเด้อพี่น้องถ้าเฮาบ่มีหมูพ่อพันธุ์เป็นของเจ้าของ แม่กุ้งน่ะในฟาร์มแม่กุ้งจะบ่มีหมูพ่อพันธุ์เป็นของเจ้าของเนาะจะใช้แต่ผสมเทียม เท่านั้นติดบ่ติดก็ รอบนี้บ่ติดรอบหน้าเฮาก็ผสมใหม่เนาะพี่น้อง อ่าโอเคมื้อนี้ก็ ประมาณส่ำนี้แล้วจ้ะจังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนิภาพร จันทเกตุไว้ในจ้ะเดี๋ยวจะหาสาระดีๆมาเล่าสู่กันฟังเนาะ บ่ได้แม่นว่าบอกไม่ได้บ่บ่ได้แม่นว่าสองสอน เอาแบบเล่าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะให้ไปปรับใช้กันเอาเด้อ สวัสดีจ้ะ